ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมมาเล่นฟุตบอลด้วยแท็กติกล้วนๆนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนตัวจากนัดที่แล้วนะครับ ประมาณสัก4คน 4ตำแหน่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมของเกมนี้ก็ชื่นชมน้องๆนะครับ ที่สามารถที่จะเล่นด้วยวินัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับนะครับ ตามพยายามทำตามแท็กติกที่ซ้อมกันมา แม้ว่าเรื่องของสมรรถภาพอาจจะค่อนข้างอาจจะโรยลาไปนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็เราเองก็จะมีจังหวะที่จะบิวอัพขึ้นไปนะครับ หลังกลางเนี่ยผมว่าค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เหลือแค่ว่าระหว่างกลางกับแดนหน้าเนี่ยที่เรามีโอกาสจบประตูเหมือนกันนะครับ ในเกมเราจะเห็นว่าก็มีโอกาสจบประตู 2-3 ลูกนะครับ แต่ด้วยความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าขากันนะครับ เพราะเราเปลี่ยนตัวค่อนข้างหลายตัว มันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะจบประตูลูกที่2ได้ครับ
ครับ หนึ่งประตูที่ทำได้ในวันนี้ครับโค้ชบลูถือว่าพอใจมากน้อยแค่ไหน
ถามว่าพอใจไหมก็พอใจกับผลการแข่งขันนะครับ แต่ว่าแน่นอนสิ่งที่มันต้องปรับปรุงก็คือจังหวะที่รับแล้วโต้กลับเนี่ยที่จะไปทำประตู ซึ่งเราก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ก็ต้องคงต้องกลับไปปรับปรุงนะครับในช่วงก่อนที่จะไปเยือนเกษตรในสุดสัปดาห์นี้ครับ
ครับ เกมกับเกษตรครับโค้ชบลูจะมีการเตรียมความพร้อมไปยังไงบ้าง
คือตอนนี้เราเดี๋ยวผมก็ต้องเช็คผู้เล่นนะครับว่าเรามีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บและแบนเพิ่มไหมนะครับ เพราะว่าเรามีผู้เล่นอย่างจำกัด ผมมีผู้เล่นอยู่ 24 คนเป็นประตู 3 คน แล้วก็ผู้เล่น 21 คน ซึ่งตอนนี้ก็บาดเจ็บไป1คน แล้ววันนี้แบนอีก1คนนะครับ ก็คงต้องเช็คนะครับว่าตัวผู้เล่นในแมตช์เนี้ยนะครับ คนไหนมีความพร้อมที่เล่นในแมตช์ที่จะไปเยือนเกษตรไหมถ้าร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็คงต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็คงปรับเปลี่ยนแทคติกที่จะออกไปเยือนเกษตร ถามว่าเกษตรเป็นทีมในอันดับที่ใกล้ๆกัน แต้มพอๆกันเนี่ยเราเองก็คงต้อง ทำเกมรุกที่มันเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็เกมรับที่ มันพร้อมที่จะป้องกันนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียแต้มนะครับ โดยรวมก็จะพยายามจะไปเอาแต้มกลับ บ้านให้ได้ครับ
ครับได้ทางด้านสมปองกับโคเน่มาเนี่ย
ครับ
ทีมถือว่าลงตัวยังไงบ้าง
ถือว่า เราค่อนข้างโชคดีครับ เราได้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับมาอย่างโคเน่มาช่วยผู้เล่นในแดนกลางนะครับขนาดสมปองเนี่ยก็เล่นช่วยในเรื่องของเกมรุกที่สามารถเก็บบอลได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มความฟิตนิดนึงเพราะว่าสมปองเล่นกับจานจุลีมาในเลกแรกนะครับและเลก2แล้วก็บอลมันติดติดกันมาเลยนะครับ ตอนนี้สมปองก็พยายามปรับสภาพ ซึ่งก็ได้ลงตัวจริงมาตลอด 90 นาทีมา 3 นัดแล้วก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับสุดท้ายฝากไปถึงแฟนบอลศุลกากรครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนบอลศุลกากรทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมายืนดูอยู่รอบสนามนะครับ แล้วก็ตามเชียร์นะครับส่งกำลังใจพวกเราก็หวังว่าจะส่งกำลังใจให้พวกเราแล้วก็น้องๆทุกคนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนจบฤดูกาลครับขอบคุณครับ